คลิปนี้เราจะมาดูอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอชนแดนนี้ก็อยู่ ชายแดนระหว่างเพชรบูรณ์กับพิจิตร ตอนนี้เราก็เริ่มมาทางเข้าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ พอเราวิ่งมาจาก ถนน หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพุแคหล่มสัก ประมาณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราจะมาถึงสี่แยกไฟแดงของ อำเภอหนองไผ่เราต้องเลี้ยวซ้าย เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ใช้เลี่ยงช่วงเทศกาลที่จะไปออกพิษณุโลกได้เช่นกัน เราก็แยก เลี้ยวซ้ายจากสี่แยกหนองไผ่นะครับ เข้าตามทางไปก็จะ ไปทะลุ เส้นไปชนแดน นี่เป็นบางส่วนของตลาดหนองไผ่นะครับ ซึ่งตรงนี้จะไปอำเภอชนแดน จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกได้ แล้วอยู่หนองไผ่อยู่นะครับ อำเภอชนแดน ก็มีประวัติว่าเมื่อก่อนมีการย้าย ของชาวเพชรบูรณ์ไป ทำอาชีพเกษตรที่หมู่บ้านชนแดน นะครับก็เลย เมื่อมีการ แบ่งเขตการปกครองก็ดึง หมู่บ้านชนแดนมาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ ตั้งเป็นอำเภอชนแดน อำเภอชนแดนจะประกอบด้วยภูเขาสลับกับที่ราบ ทำอาชีพเกษตรก็คือทำนากับทำไร่เป็นหลัก นี่ครับ ตอนนี้เราก็เข้าอำเภอชนแดนนะครับ บ้านซับพุทธา อำเภอชนแดนเนี่ย ลักษณะเป็นภูเขาเตี้ยๆสลับกับ ที่ราบนะครับ ที่ราบก็ทำอะไรครับก็ ปลูกอ้อยครับ มันสำปะหลัง แล้วก็ มีข้าวโพดบ้างแต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเน้นปลูกอ้อยกับมันสำปะหลัง ที่นี่จะมีภูเขาปะการัง แสดงว่าแถวนี้เป็นท้องทะเลมาก่อน เราจะสังเกตเห็นภูเขา จะเป็นลูกเตี้ยๆนะครับจะเป็นไม่ไม่ใช่พืชเทือกเขาใหญ่ ลูกเตี้ยๆสูงสักร้อยสองร้อยเมตรอย่างเหมือนข้างหน้านะครับ ต้นไม้ก็ไม่ต้นใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็น ไม้ที่ถูกทำลาย มีการใช้ตั้งถิ่นฐานแล้ว ตรงนี้เราไปนะอำเภอนาเฉลียงเลยครับคือเส้นสองสามเก้าแปด นี่ก็เป็นสภาพ เส้นสองสามเก้าแปดก่อนถึง อำเภอชนแดนประมาณยี่สิบสามกิโล ก็จะเป็น ลักษณะเป็นพื้นที่ทำไร่ เป็นที่เนินนะครับแล้วมีภูเขาเตี้ยๆ ส่วนใหญ่ทำไร่กันนะครับ เส้นทางก็ รถน้อยครับรถไม่เยอะ เป็นรถท้องถิ่นก็ สภาพผิวก็ กลางๆเพราะ ไม่ได้การรับการบำรุงมานานนะครับ มีภูเขาหินปะการังนะครับ ชมไปเรื่อยนะครับอำเภอ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นอำเภอที่ไม่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ เตะตาเหมือนเขาค้อ เหมือนลมสักลมเก่า น้ำหนาวนะครับ บ้านก็อยู่ห่างๆ ริมถนน อยู่ห่างๆนะครับ ถนนก็ ดีนะครับ เส้นหนองไผ่ชนแดนเนี่ย มีกำลังทำใหม่อยู่ ประมาณไม่เกินสิบกิโลที่ยังถนนสภาพถนนไม่ดีนะฮะแต่ว่า ช่วงระหว่างใกล้ถึงอำเภอประมาณยี่สิบโลนี่ดีดีแล้วนะครับ สภาพบ้านเรือนก็เป็นแบบชาวไร่นะครับก็อยู่ห่างๆกัน สองสามร้อยเมตร จะไม่อยู่เป็นกลุ่มนะครับกระจาย กันอยู่ริมถนน ก็เป็นทำไร่เป็นหลักครับตรงนี้สภาพเหมาะสำหรับทำไร่ นี่ครับสภาพป่าก็เป็นป่า ไม่ต้นไม้ไม่ใหญ่นะครับ ปีนี้ ราคาข้าวโพดราคามัน สำปะหลัง ค่อนข้างดีนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจดีแล้วก็มีพวกไร่อ้อยด้วยก็ ราคาดีพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ทำพึ่งน้ำฝนเป็นหลัก ทำพืชไร่ต้องพึ่งน้ำฝนนะครับไม่มีระบบชลประทาน อันนี้โรงเรียนซับบ้านซับเจริญนะครับ ที่เราเห็นนี่คือบ้านซับเจริญ บ้านซับเจริญนี่มีภูเขาหินปะการังมีป้ายนะครับ อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ภูเขาหินปะการัง อันนี้ขึ้นเนินนะครับ ก็เป็นป่าเตี้ยๆนะครับป่าโปร่งเตี้ยๆนี่ครับ ภูเขาหินปะการัง สองกิโลเมตรนะครับ แสดงแถวนี้เป็นพื้นทะเลมาก่อน ก็ดูเป็น ภูเขาไม่สูงนะครับ เป็นภูเขาเตี้ยๆเป็นภูเขาหินปูน ซึ่งเป็นแหล่ง จากการยกตัวของพื้นโลก ก็เป็นเมื่อก่อนเป็นแนวปะการังพูดง่ายๆ บ้านก็อยู่ห่างๆนะครับก็ทำไร่กันครับ พื้นที่ต่อคนก็จะเยอะนะครับ การทำไร่เนี่ยก็ทำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่ ถึงจะพอ มีรายได้เลี้ยงทั้งปีนะครับ นี่ก็มีสวนยางบ้างหรือเปล่าอ่ามีแค่ใช่ครับสวนยาง แต่สวนไม่ใหญ่นะครับ นี่เป็นสวนป่าเขาคนาข้างหน้าเนี่ยครับ ของกรมป่าไม้สวนป่าเขาคนา ข้างทางก็มีสวนมะขามหวานอยู่บ้างนะครับ เมื่อก่อนคงปลูกเยอะครับพอราคามะขามหวาน ร่วงลงก็อาจจะมีการทำไปทำพืชอื่น นี่ครับ ก็ดูภูเขานะครับก็ไม่สูงมากนะครับเป็นภูเขาเตี้ยๆแต่ก็เป็นแถบ เป็นแถบเป็นกลุ่มอยู่แถวนี้นะครับนี่ครับ ก็ทำให้เกิดเป็น ที่ราบ ระหว่างหุบเขา ก็ทำพืชไร่เป็นหลักครับ หมู่บ้านเส้น หนองไผ่ ชนแดนนี่ก็อยู่ห่างกันนะครับ ก็ดูครับเป็นบ้าน แบบชาวไร่นะครับอยู่ห่างๆนี่คลองผาแดงสอง นี่เราก็ขับความเร็วไม่สูงนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าดูในกล้องอาจจะเร็วหน่อยนะครับแต่เราก็ขับประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเท่านั้นเอง ไม่ได้ขับเร็วนะครับ นี่ลงสู่พื้นราบ ของอำเภอชนแดนแล้ว เนี่ยลงพื้นราบชุมชนก็หนาแน่นขึ้นนะครับสำหรับอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่ครับเป็นพื้นราบแล้วครับ เริ่มมีนา แล้วก็มีไร่สลับกันไปนะครับ เราก็ใกล้ถึงตัวอำเภอชนแดนแล้วนะครับ คลองเตยตอนนี้เรียกคลองเตย บรรยากาศก็จะดูแห้งแล้งหน่อยนะเพราะว่า มันเข้าฤดูหนาวใบไม้เริ่ม ทิ้งใบแล้วล่ะครับจะไม่เขียวสดเหมือนฤดูฝน คลองบุษบงเข้าสู่ พื้นที่นาของอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับดูนะครับ จุดนี้ทำเอานามาทำไร่อ้อยนะครับ ก็จะมาถึงทางสามแยก ขวาไปเพชรบูรณ์ซ้ายไปอำเภอ ตะพานหิน อ้าวเข้าตัวตลาดแล้วครับ อำเภอชนแดน ชายแดนระหว่างเพชรบูรณ์กับพิจิตร ถนนเส้นหนึ่งหนึ่งสาม เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ นี่คือโรงพยาบาลประจำอำเภอ ชนแดน ใหญ่ครับ นี่เป็นตัวตลาด ก็เป็นเมือง ขนาดกลางของเพชรบูรณ์ คลองหินเหล็กไฟอ๋อชื่ออันนี้ป้ายนะครับ ป้ายเข้าตัวอำเภอ ก็เป็นอำเภอที่เจริญ ยาวไปทางถนนหนึ่งหนึ่งสามนะครับ โอ้วัดนี้วัดใหญ่นะครับ วัดพระพุทธบาทชนแดน หลวงพ่อทบ สะพานหินก็ห้าสิบกิโลพิจิตรก็เจ็ดสิบแปดกิโล เป็นอำเภอที่เจริญครับชนแดนนี่ ดูชุมชนนี้เป็นชุมชนหลักของทาง อำเภอนะครับ นี่ก็ไม่น่าจะเป็นแหล่งหลักเพราะมีธนาคาร ต่างๆมากมายนะครับ เจริญจริงๆครับชนแดน ดูนะครับขับรถเป็นสัก สามสี่ กิโลก็ยัง ชุมชนก็ยังหนาแน่นนะครับ นี่ก็คือตัว อำเภอชนแดนนะครับ คึกคักครับ โอ้ประชาชนคึกคักหนาแน่น มีการค้าขายกัน สภาพบ้านเรือนก็ เป็นชุมชนที่ เศรษฐกิจดีพูดง่ายๆนะครับ ตรงไปก็ไปเพชรบูรณ์ซ้ายไปอำเภอวังโป่ง ตรงนี้คือที่ว่าการอำเภอชนแดนนั่นเอง จะไปวังโป่งนะครับ หนึ่งสองศูนย์ห้า เราอำเภอชนแดนก็จบเพียงแค่นี้